ดนัยครับ
ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะ ไปติดตามการรวมตัวกันของอาสาคืนถิ่นในงานคำหล้า COME HOME ค่ะ เป็นเทศกาลกลับบ้านของคนรุ่นใหม่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เปิดพื้นที่ให้คนร่วมกิจกรรมนั้นได้แสดงศักยภาพอย่างสร้างสรรค์ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนประเด็นทางสังคม ที่จะได้เห็นมิติความหลากหลายที่เกิดขึ้นนะคะ ติดตามเพิ่มเติมกับนักข่าวพลเมือง คุณประวิทย์ ตอพลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พี่น้องเอ้ย ฝนตกกะบากระเทย น้ำท่วมกะบากระเทย ไปเป็นคนอยู่บ่ ไปเป็นคนอยู่บ่
บทพูดสั้นๆที่แสดงออกถึงความอัดอั้นตันใจเสมือนเป็นผู้ถูกกระทำรุนแรงบางอย่างจากสังคมในละครเร่ฉากเล็กๆที่ตระเวนเล่นไปตามถนนกลางเมืองเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือหนึ่งในกิจกรรมของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว รวมถึงกลุ่มผู้ถูกจำกัดสิทธิ์ที่ต้องการแสดงออกถึงความเท่าเทียมทางสังคม
เนาะเด็กน้อยเขาเข้าใจหลายขึ้นแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดให้ชุมชนเข้าใจนำก็คือเฮาเลือกพื้นที่ชุมชนก็คือถนนคนเดินเขมราฐเขาเป็นชุมชนอยู่แล้วเฮาก็เอาตัวเฮานี่แหละลงมาคุกคีกับชุมชนให้เขาได้ฮู้ว่าเฮามีตัวตนเฮามีพื้นที่และก็ใส่รวมนำกันพอเป็นพื้นที่ของชุมชนก็คืออย่างที่หนูบอกว่า key message ของเฮาก็คือภายชุมชนคนทุกคนทอกัน
งาน Pride Month ถือเป็นกิจกรรมหลักของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว สากลที่จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปีเช่นเดียวกับที่นี่แต่พวกเขาเรียกว่างาน Pride ชุมชนที่นอกจากจะมีวัตถุประสงค์เดียวกับทั่วโลกแล้วพวกเขายังหวังให้กิจกรรมเล็กๆนี้เป็นส่วนหนึ่งในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนชุมชนของพวกเขาเพิ่มขึ้นด้วย
เพราะว่าถ้าชุมชนเกิดเศรษฐกิจดีขึ้นเนาะชุมชนจะมีความสุขคำว่า Pride Month เดือนแห่งความสุขเนี่ยก็คือถ้าชุมชนมีความสุขเฮาก็มีความสุข
งาน Pride ชุมชนถือเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งมันคือหนึ่งในกิจกรรมย่อยของเทศกาลคำหล้า COME HOME กลุ่มคนรุ่นใหม่กลับบ้านจากทั่วประเทศภายใต้โครงการอาสาคืนถิ่นมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมที่ได้ดำเนินงานมาครบรอบหนึ่งปี
คนรุ่นกลับบ้านที่เขาสินำบทเรียนนำผลิตภัณฑ์นำวิธีการอยู่บ้านมาแชร์กับสังคมได้ฟังครับเพราะว่าการกลับไปอยู่บ้านบ่แม่นแค่การสร้างการอยู่รอดเนาะแต่มันเป็นการเชื่อมชุมชนเชื่อมสังคมถ้าเฮ็ดกิจกรรมที่เป็นสร้างสรรค์ไปนำกัน
คิดว่าในในงานวันนี้ไม่ได้มีแค่คนอุบลอย่างเดียวเนาะมีต่างจังหวัดด้วยครับเพื่อที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจวิถีชีวิตของของเราด้วยครับ
อยากจะให้ทุกชุมชนในพื้นที่ของประเทศเรานะครับ มีพื้นที่ให้คน ทุกกลุ่มแล้วก็คนที่มีความหลากหลายได้มาแสดงออกร่วมกันนะครับ
แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาคือชุมชนบอกเราว่า มันดีทำอีกอย่างเงี้ยค่ะทำอีกนะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปคือเขาเห็นและเขาได้รับมันจริงๆ
การก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยถือเป็นหนึ่งในเรื่องน่ากังวลใจของสังคม โครงการอาสาคืนถิ่น มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม กลุ่มคนรุ่นใหม่กลับบ้าน จึงเป็นหนึ่งในความหวังที่อาจจะช่วยทำให้โครงสร้างทางสังคมของเรากลับมาสมดุลได้บ้างไม่มากก็น้อย ประวิทย์ ตอพล นักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รายงาน